สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านทุกประเทศทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เรามาดูราชินีไพ่กิจสัมผัสคุณธัญญาเปิดดวงว่าใครจะได้เป็นนายกนะคะ หลังจากการเลือกตั้งแล้ว ท่านก็ได้ไพ่มาโดดเด่นเลยแหละค่ะ ก็ไพ่ เป็นผู้หญิงนะคะกับผู้ชายนะคะ โดดเด่นเลยเดินในพรมแดงที่ปูไว้เลยค่ะ แล้วก็ไพ่ต่อมานะคะก็มีการแบ่งเค้กกันนั่นเองค่ะ แบ่งสรรปันส่วนเนาะ ไพ่ต่อมาก็เป็นการต่อกิ๊กซอนั่นเองค่ะนะ FC ต่อกิ๊กซอ ไพ่ต่อมาก็เหมือนเป็นการนะคะ ผลักหรือตัดนะคะโบยบินปล่อยปีกอะค่ะตัดปีกโบยบินไปนะคะ ก็เหมือนแบบว่าฉันทิ้งเธอไว้ตรงนี้แล้วนะ คือแยกจากกันนะเหมือนต่อกิ๊กซอแบ่งเค้กเหมือนแบ่งเค้กเนี่ยไม่ลงตัวนะคะ ก็เหมือนมาพยายามต่อกิ๊กซอแต่ไม่สำเร็จ แล้วก็มาตัดปีกโบยบิน พอโบยบินแล้วนะคะ ก็เกิดเรื่องแบบ วุ่นวาย แล้วก็จะมีนะคะ3ผู้ชายนะคะ3ผู้ชายเนาะในนี่นะคะ3ผู้ชาย มาแบบ แก้ปัญหานะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่แบบว่ามาเฉลิมฉลองชัยชนะนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีไพ่ตัวล็อกนะคะ ไพ่ตัวล็อกก็เหมือนว่าล็อกไว้ได้หมดแล้วนะคะ คือแก้ปัญหาได้หมด แต่ว่าช่วงหนึ่งนะคะ ก็จะมีไพ่ที่ คุณชัญญาราชินีนะคะ ไพ่กิจสัมผัสเนี่ยถอดออกมาก็จะมีไพ่ผู้ชายแอบซุ่มอยู่นั่นเองระหว่างคุณแบ่ง สรรปันเค้กนะคะ ต่อกิ๊กซอกันเนี่ย ก็จะมี ตัดปีกโบยบินเนี่ย ก็จะมีผู้ชายนะคะ คนเก่านะคะ แอบมองแอบซุ่มอยู่นะคะ ก็จะหวนกลับมานั่นเองค่ะ มีหวนกลับมานะคะ แล้วค่อยมามีผู้ชาย3คนเนี่ยมาจับไม้จับมือกันเฉลิมฉลองชัยชนะแก้ปัญหาที่วุ่นวายได้ สุดท้ายก็ล็อกได้หมดนั่นเอง ไปดูนะคะว่าอาจารย์นะชัญญาราชินีกิจสัมผัสพูดอย่างไรบ้างไปฟังกันเลยจ้า
อันนี้พอถามว่าเป็นไพ่ผู้หญิงนะคะ แต่ก็เป็นไพ่ที่ผู้หญิงก้มหน้า แล้วก็นี้เป็นไพ่เฉลิมฉลอง แสดงว่าโดดเด่น3คน ไพ่ผู้ชาย จับไม้เท้าก็คืองาน ผู้ชายจับงาน ผู้ชายที่ซ่อน แล้วก็การยูเทิร์นกลับมา ไพ่ยูเทิร์น เนี่ยค่ะ ดูจากหน้าไพ่ โดยไพ่ The Key by ชัญญาแล้วก็ไพ่ยิปซี1ใบค่ะ มันจะเป็นการวนเวียนของคนเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ แต่จะโดดเด่นมากๆ3คน
มันจะมีอะไรยังไงบ้างอาจารย์
ครั้งนี้นะคะ ดูจากหน้าไพ่เนี่ยค่ะ ไพ่หนี้ขึ้นมาก็แปลว่า มีภาระหนี้สินเยอะนะคะ และครั้งนี้เกิดการรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ โดยพรหมลิขิตบางอย่างมีหนึ่งหญิงหนึ่งชายขึ้นมา และมีสิ่งใหม่เข้ามานะคะ อันนี้เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นต่างประเทศเหมือนกัน หรือว่าทั่วโลกให้ความสนใจค่ะ แต่มาดูแบบนี้
สมมติอันนี้อาจารย์ชัญญาไม่ได้พูดนะ ผู้ชาย3คนจะมีใครล่ะเธอเม มีลุงตู่ลุงป้อมและคุณอนุทิน
อืม
ไม่รู้ไพ่ไม่ได้บอกชื่อแต่ผมแค่เดาๆนี่ฮะ
ค่ะ
แล้วเป็นการกลับมา
อืม
แต่ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ในไพ่
โอ้ชัดมาก
อาจจะไม่ได้
ค่ะ
ทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจบฮะเอาแค่นี้พอแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ อาจารย์หลายๆท่านที่ออกมาทำนายก็จะพูดเหมือนกันนะคะว่า คนเก่าหน้าเก่าจะกลับมา ใครล่ะคนเก่าหน้าเก่าอย่างหลายๆนะคะช่องนี้แหละค่ะช่อง8นะคะก็ได้พูดไว้ว่าจะเป็นนายกตู่นี่แหละค่ะกลับมานะคะเพราะว่าได้ยินพูดในคลิปอยู่ว่าอาจารย์ธัญญาพูดถึงกลุ่มนี้นะคะว่าจะได้กลับมาแล้วก็สินแสเข่งนะคะก็บอกว่า คุณอุ๋งอิงเนี่ยดวงนะคะก็สมพงกับดวงเมืองอยู่นะแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาก็น่าจะได้เป็นนะคะนายกตู่คนเก่ากลับมานี่แหละค่ะหลายท่านเลยนะคะได้ดูดวงได้ทำนายไว้เนาะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ไม่ได้ให้ว่าเอาไปจริงจังอะไรนะคะแต่ก็ลุ้นกันไปว่ามันจะแม่นหรือไม่นะคะอีกคนหนึ่งก็ นะคะหลายคนละค่ะที่ทำนายไว้เช่นนี้นะคะทั้งหมอลักษณ์นะคะที่มีการพูดถึงนะแล้วก็อาจารย์แม่นะคะอาจารย์แม่มดนี่แหละค่ะนะคะดวงเลขนะคะก็ทำนายไว้แม้กระทั่งนะคะหมอปลายนะนี้ค่ะนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะหากชื่นชอบก็กดแชร์กดไลค์คลิปให้นางด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจค่ะขอให้ FC ทุกท่านสุขสมหวังดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำๆรวยๆนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ